สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมแก้วคือเก่าหันละนะครับผม หลายคนก็สงสัยว่าผมหายไปไหนจาก YouTube นะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปลง YouTube เลย หลังจากที่สึกขาลาเพศออกมาจากเป็นพระเนี่ยไปบวชพระอยู่เจ็ดวันนะครับ ไปสึกขาลาเพศออกมาเนี่ยมาเฮ็ดอีหยังอยู่คือบริคลิปบริถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ้ง หลายคนติดตามผมเฉพาะใน YouTube นะครับ ไม่ได้ติดตามเพจ ไม่ได้ติดตามเฟซส่วนตัว ไม่ได้ติดตาม TikTok ก็จะไม่ทราบว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ นะครับ ก็คือว่าตอนนี้นะครับ โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันระบาดหนักมากนะครับ ระบาดหนักแล้วก็ทำให้ ประชาชนคนไทยเนี่ยเดือดร้อนล้มตายเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นผมในนามที่เราเป็นศิลปินเป็นยูทูบเบอร์เป็นคนที่ประชาชนสนับสนุนเรามาคันบ่มีพี่น้องกับบ่มีผมนะครับถ้าบ่มีการกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กดติดตามกดเบิ่งคลิปผมผมก็บ่ได้เงิน ผมก็บ่มีชื่อเสียงนะครับผม ในเมื่อเขามีชื่อเสียงแล้วเนี่ยหรือว่าในเมื่อเขาเป็นคนของสาธารณะเป็นคนของสังคมแล้วเขาสิเฮ็ดจังไดให้สังคมเกิดประโยชน์มากที่สุดในเวลาคับขันแบบนี้ก็คือว่าในเวลาที่คนติดเชื้อเยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็เลย นะครับอ่ารับส่งพี่น้องฟรีนะครับ อ่ารับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับมารักษายังภูมิลำเนาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอ่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งว่าผมเฮ็ดอีหยังเนี่ยนะครับขั้นแรกก็เฮ็ดรถ นะครับนี่ นะครับผม ผมเริ่มเฮ็ดมาเนี่ยประมาณมื้อนี้สิเข้ามื้อที่มื้อที่ยี่สิบแล้วนะครับยี่สิบกว่ามื้อที่ผมมาเฮ็ดงาน ในบนหนีอาสาพาพี่น้องกลับบ้านพี่น้องที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับกลับมารักษายังภูมิลำเนาบ้านเกิดเนี่ยช่วยเหลือมาแล้วสองร้อยกว่ารายนะครับอ่าสองร้อยกว่ารายซึ่งช่วยเหลือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการจะเป็นค่าน้ำมันค่ารถค่าลาผมก็จะเป็นคนจัดการออกให้กับพรรคพวกนะครับผมอ่าก็ใส่เงินของซองดูฮี่ล่ะซอยเหลือพี่น้องอันนี้ก็คือรถตู้ผมนะครับแต่ก่อนรถตู้คันนี้ก็อาจจะเคยขนศิลปินนะครับแต่ตอนนี้มาขนผู้ติดเชื้อเพื่อมารักษาที่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นรถตู้ของผมนะครับ อ่าเป็นรถตู้ของซองดูฮี นะครับผม นี่ ภายในเราก็ดัดแปลงนะครับ อ่าดัดแปลงเพื่อกันเชื้ออย่างดีนะครับผมมีการซีลกระจกอุ้ยซีลกระจกว่าสั่นซีลเบาะ ซีลเบาะเพื่อกันเชื้อแล้วก็กั้นนำมาดูมาดูฮะ เราก็จะกั้นห้องนะครับ กั้นห้องเพื่อไม่ให้เชื้อเนี่ยลอดไปหาคนขับได้นะครับผมก็ป้องกันอย่างดีใส่ชุด พี พี อี อย่างดี นะครับผมแล้วก็ติดสัญญาณไฟครับ สัญญาณไฟไซเรนข้างเทิงเนี่ยเจ็ดหมื่นหาได้ครับพี่น้อง ของโคดสามนะครับอ่าของโคดสามแล้วก็กล้องเสียงไซเรนครบอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นขั้นของสอสมานกาเมนนะครับอ่ารถสอสมานกาเมนค่ายมวยสอสมานหรือบริษัทสมานบิสเนสกรุ๊ป นะครับเอามาแลนในกันอีกขั้นหนึ่งพี่น้อง เอามาแลนรวมกับผมก็คือ รถของแม่น้ำหนึ่งเพิ่นมาซอยนะครับอ่ารถของแม่น้ำหนึ่งเพิ่นมาซอยนี่ก็จะเป็นรถรถแม่น้ำหนึ่งนะครับ อ่ารถแม่น้ำหนึ่งเพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยผมให้เบิร์ดทุกอย่างเลยพี่น้องนะครับซอยเหลือพี่น้องเบิร์ดทุกอย่างแม้ขนาดตึกของผมนี่ แต่ก่อนเป็นค่ายเพลงซองดูฮีครับตอนนี้เป็นศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ภาคประชาชนผู้ใดได้รับความเดือดร้อน ตกทุกข์ได้ยากในวิกฤตนี่นะครับ แวะเขามาหาผมนะครับเข้าซอยเหลือฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายแนะนำศิลปินอาสานะครับผมและผมก็ยังมีรถทัวร์ที่เขาเรียกว่ามีจิตใจงามที่มาช่วยผมในการลำเลียงคนไข้เป็นจิตใจสาธารณะที่ผมประกาศไปทางแฟนเพจ Facebook นี่มาครับรถทัวร์เรามีรถทัวร์ลำเลียงหนึ่งคันนะครับผม อันนี้เซียนหลอนเซียนหลอน
ครับ
เซียนหลอนนะครับ
เพิ่งตื่นครับผม
เพิ่งตื่น อ่านี่นะครับเดี๋ยวตอนนี้กะกำลังสิให้รถทัวร์นี่เดินทางออกก่อนเดี๋ยวเขากะรถตู้เขาสิออกทีหลังนะครับกะสิไปรถตู้หนึ่งรถทัวร์หนึ่งและอีกสองคันกะ standby อยู่นี่นะครับ standby อยู่ที่นี่เพื่อที่จะรับคนไข้ไปส่งตามจุดโรงพยาบาลสนามหรือว่าจุดพักคอยต่างๆครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นรถทัวร์ครับผมขนาด สี่สิบที่นั่งห้าสิบที่นั่ง หกสิบ นะครับ อ่ารถทัวร์ขนาดใหญ่ที่เพิ่นเอามาอาสานำนะครับผม ผมกลับเป็นคนจัดการให้นะครับเพราะว่าสิเป็นค่าน้ำมันค่าเขาค่าอยู่ค่ากินค่าขับรถ นะครับจ่ายให้เจ้าของรถทัวร์แล้วก็ค่าสึกหรอด้วยนะครับผมกะเพื่อให้พี่น้องได้กลับบ้านนะครับอ่าให้พี่น้องได้กลับบ้านให้พี่น้องได้หายจากโรค โควิด สิบเก้า ไปเร็วๆ นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ เป็นหน้าที่ของคนสาธารณะหรือว่าเป็นหน้าที่ของยูทูบเบอร์ที่เขาได้ประโยชน์จากพี่น้องประชาชน ผมกับรัฐบาลก็คือกันนั่นแหละครับรัฐบาลได้ประโยชน์จากประชาชนผมก็ได้ประโยชน์จากประชาชนเฉกเช่นเดียวกับรัฐบาล แต่เพียงแต่ว่าผมเป็นคนสาธารณะแค่นั้นเองนะครับเงินที่พี่น้องเบิ่งผมในใน YouTube ในทุกบาททุกสตางค์ผมนำมาซอยพี่น้องเกือบเบิดแล้วครับตอนนี้เหลือแต่หมอยครับตอนนี้ ว่าแต่พี่น้องอยู่รอดปลอดภัยหายจากโรคนี้ไป แล้วก็อยู่กับครอบครัวมีความสุขก็ผมก็มีความสุขแล้วนะครับผมและที่สำคัญผมมีแค่ผมนะครับที่มาช่วยตรงนี้มีศิลปินด้วยก็คือมือกล้องนะครับนี่ท็อปมอซ้อครับผมพี่น้อง ท็อปมอซ้อมาซอยไอ้โดนหรอวะ
ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ด
ครับ
อ่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดครับผมมาซอยซ่องดูฮี่ครับรถ นะครับกลับมาซอยพี่น้องกลับบ้านหลายแล้วเนาะ
แม่นครับ
ละสองร้อยกว่าไร่แล้ว
แม่น
เมื่อนี้ก็สิออกอีกนะครับเป็นรอบที่สิบเอ็ด
ครับ
อ่ารอบที่สิบเอ็ดเขาก็สิเอารถทั่วครับ รถทั่วนี่รอบที่ รถทั่วไปครับนี่รอบที่เป็นรอบที่อ่ารอบที่สามของรถทั่ว นะครับผมผมก็สิมีรถตู้สามคันนะครับ รับส่งฟรีบ่มีค่าเสียจ่ายเด้อพี่น้องนะครับท่านใดที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับไม่มีเตียงรักษาในกรุงเทพมหานครต้องการเดินทางกลับมารักษายังภูมิลำเนาบ้านเกิด นะครับในเขตของภาคอีสานเนี่ยนะครับผมติดต่อที่เพจนี้ด้วยครับเด้อก็คือเพจแก้วหรือว่าเพจซองดูฮีนะครับผมสิมีแอดมินคอยซอยเหลือพี่น้อง บริการพี่น้องอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการซอยเหลือนะครับแล้วก็สิมีรถไปรับพี่น้องนะครับกลับมารักษายังภูมิลำเนาบ้านเกิด ผมก็ทำร่วมกับมูลนิธิเมตตาธรรมนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เขาลำเลียงพี่น้องกลับมาอยู่แล้ว เราในฐานะนี่ครับศิลปินเนาะท็อปมซเนาะ
ครับผม
อันใดเฮาซอยกันใดเฮาก็ต้องซอย
แม่น
นะครับในสภาวะแบบนี้ หรืออาจจะมีแค่พวกผมกับพ่อจัก <laughs> นะครับผมก็ซอยกันไปนะครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับ นะครับซอยกันไปเนาะครับเนาะหวังว่า วิกฤตเนี่ยมันคงสิผ่านไปโดยดีนะครับรถทุกคันเขาเอามาเสียเขามีการขาเชื้อนะครับอ่าขาเชื้อยังเรียบร้อย
ขาของ
ขาขวางวะ ขาขวางพร้อมอืมนะครับผมนี่ครับนี่ก็เป็นรถของผมนะครับเนาะนี่ออฟฟิศผมก็อุทิศให้นะครับอุทิศให้โรคโควิด สิบเก้า แล้วตอนนี้ทั้งคนติดเชื้อทั้งคนตายหลายครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับอยากแวะออฟฟิศผมอยากขอความช่วยเหลือ บ่มีข้าวบ่มีน้ำแวะมากินข้าวนะครับแวะมาอาบน้ำเศร้าเมื่อยจังยางต่อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้หรือว่าสภาวะสังคมแบบนี้นี่มันลำบากนะครับนะลำบากออฟฟิศผมเนี่ยนะครับติดอยู่ตึกผมเนี่ยอยู่ ติดอยู่ถนนอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมากินข้าวแวะมากินน้ำได้เนาะครับเนาะเอาละมื้อนี้ก็สิได้เดินทางไปครับพี่น้องทางกรุงเทพมหานครก่อน นะครับผมจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม อ่าขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนคลับผมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนผมมาเฮ็ดให้ผมมีซองดูฮี่และก็เฮ็ดให้ผมได้ซอยเหลือพี่น้องในมื้อนี้ นะครับผมที่ผมเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี่ผมหวังเพียงว่ามื้อหนึ่งผมตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยาก พี่น้องก็อย่าลืมซอยผมคืนในเด้อครับเด้อให้เหมือนกับผมที่ซอยผมเอ่อที่ผมซอยพี่น้อง นะครับ ตอนเนี้ยผมใส่เงินเจ้าของนี่สิเข้าไปสามแสนกว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็สิมี เอฟ ซี แฟนคลับผมท่านใดอยากร่วมกับมีหลังไมค์มาหลายเนาะครับเนาะอ่ามีหลังไมค์มาหลายนะครับโอเคครับมื้อนี้ลำล่าพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านรอดปลอดภัยจากวิกฤตโควิดนี้อย่าลืมนะครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ นะครับผมแต่หลังจากโควิด สิบเก้า ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้พี่น้องได้ดูอีกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมครับผมเดี๋ยวเตรียมชุด พี พี อี ครับอ่า มีชุด พี พี อี ที่หลายคนมาอ่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับผมส่งมาร่วมบริจาคนะครับก็เราก็จะเอาไว้ใช้ในการปฏิบัติงาน ชุดชุด พี พี อี ก็คือป้องกันแล้วก็ทีมงานทุกคนทีมงานทุกคนพะนะทีมงานผมทุกคนเนี่ยฉีดแล้วนะครับผมฟอร์มาลีนครับ เออมีผมฉีดอยู่สองคนนึงคือฉีดอ่าเขาเรียกว่าฉีดอ่า อะไรนะฉีดอะไรนะ เออซีโนแวคนั่นแหละเออแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ฉีดก็ดีนะครับแต่ก็ไม่ตายผ่านมาแล้วนะครับก็มีถังออกซิเจนนะครับไว้ซอยเหลือคน นะครับอันนี้ลูกผมครับ บ่ใครได้ออกชื่อดอกเพื่อนนี่ นะครับ อ่ามีถังออกซิเจนไปซอยเหลือคน นะครับผมย่ำที่เขาหายใจบ่ออกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเขาสีส่งเขาสีส่งรถบัสไปก่อนเนาะครับเนาะอ่า
ไอ้พันพันไหน มาไล่ที่เดียว
เอาบินใหม่ผมเด้อ
ได้
นี่รถทั่วร์พรชนกมาซอยผมนะครับผมซอยผมจนกว่ามันสิหายพุ่นแล้วนะครับ เอาน้ำเอาหยังไปเรียบร้อยนั่นบ่
น้ำมันขึ้นรอบที่แล้วก็ยังเหลืออยู่
อ๋อเดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยส่งไล่ซื้ออันนี้ให้เด้อไปพอกันอยู่พุ่นเลยโอเคครับน้ำยาขาเชื่อม
อยู่ในถังมีอยู่
เหลือเหลือหลายยนบ่อันนี้ผสมไหมโอเคพอกันครับเดินทางปลอดภัย
เหลืออยู่เหลืออยู่ ขาดแต่
เอาอันนี้ไปกระปุกนึงอ่ะเอาไปผสมบอบอบอมันมีกระปุกขาวอยู่ บอบอไอ้กระปุกน้อยกระปุกน้อย มันสิเออมันสิเป็นผงนั่นแหละเอาไปเลย
ได้ไหมหนอ
ผสมฝาเดียว
ฝาเดียว
ฝาเดียวใส่น้ำขาเชื้อรถได้เลย คนคนคน
เนี่ยไอ้ ลูกดูเอาตัวนี้ไปเนี่ยเอาให้ผู้ป่วยกิน
เอาตัวเอาอันนี้ผู้ป่วยมันบ่แจกผู้ป่วยนี่แหละครับ ยกไปเลย นี่แหละครับผมที่หายไปจากโลกโซเชียลเอ้ยบ่แม่นจาก YouTube นี่ก็ ซอยคนค่าที่ซอยคนอยู่ครับ โอ้มารยาทดีไปหมดนี่ ไปสวัสดีครับพี่น้องแก้ว